ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะแอดกะเดินทางมาอยู่ที่ลานถ้ำปูนาคนะคะ แอดกะมาตามตัวเลขแนวทางนะคะ อยู่ ที่ ลานถ้ำปูนาคนะคะ ปูนาคเพิ่นกับปล่อยตัวเลขไปแล้วนะคะ และแอดก็จะมาทางนะคะ มาทางคุณแม่คู่นะคะ แม่คู่นะคะ เพิ่นกะ ได้ถูกลอตเตอรี่50ไปนะคะ23เนาะค่ะแรกแม่คู่เพิ่นก็จุดธูปนะคะ อยู่ที่ปู อายตนะได้850นะคะ อันนี้แอดก็ลงคลิปบ่อยเนาะค่ะแอดก็เว้าตลอดนะคะ ถ้าท่าน ใดที่ได้เบิ่งก็จะเห็นนะคะ และแอดก็จะมาตามต่อนะคะ แม่คู่ค่ะว่าเมื่อคืนนี่เป็นวันพระนะคะ แม่คู่เพิ่นได้จุดธูปต่องวดไป หรือว่าเพิ่นฝันดีไปนะคะ หรือว่าเมื่อคืนนี่ตอนที่ ปูมาประทับร่างปูนาคนะคะเพิ่นไปตัวเลข ให้ไปนะคะ อันนี้จะไป จับนะคะ ไปจับ ตัวเลขที่แม่คู่เนาะคะเพิ่น อยู่กับปูนาคเพิ่นจะรู้เนาะค่ะท่านผู้ชมก็คือคนใกล้ชิดคนสนิทนะคะ เพิ่นจะรู้ดีว่าเวลาปูมาเพิ่นจะจับเอาใจความตรงใดจะจับเอาคำใดของปูมานะคะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ มาไปเบิ่งไปฟังน้ำกันนะคะ สวัสดีค่ะแม่ครู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ถาม ครับก็
เอาแบบนี้
ซึ่งมื้อนี้นะครับเนาะก็เป็นวันที่17นะครับ มื้อวานนี้ก็เป็นมื้อที่โชคดีนะครับทางช่องต่างๆ ก็ได้ติดตามผู้หน้าแล้วก็ติดตามแม่คู่มา อยู่ตลอดนะครับ บัดที่นี่เมื่อวานนี้บ่ได้มาลุ้นน้ำนะครับแม่คู่ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จำได้อยู่ว่าเลขแม่คู่นี่ที่จุดธูปได้อัน850นะครับแม่คู่ครับ
แมน
ครับ850 จุดแต่เมื่อใดครับแม่คู่ครับ
ค่ะ จุดวาง วัน มือวันพระมือวันที่เท่าไหร่นะ14บ่แม่น
วันพระที่ว่าปู
วันพระ
ก่อนจะไปวัดหลวงพี่โต้งแม่นบ่ค่ะ
นนั้น
แมนแมนก่อนไปวัดหลวงพี่โต้ง
ซึ่งคือจังไดแม่คู่จังค่อยได้จุดนะครับธูปนี่ครับ
โอ้เพิ่นก็ว่า ปู่เพิ่นว่าเอาจุดเสียงไทยขอคำอธิษฐานให้แหน่เพิ่นว่าเนาะ
ครับ
แม่ครู่ก็เลยไปอธิษฐานเลยไปจุด
ครับ
ธูปตัวนี้ออกมาแล้วเป็น850บาดนี้แม่ครู่นั่นก่อนที่สิไปใส่นอกมากก็เลยมาฝันนี่แหละฝัน มาฝันว่า ยามกลางคืนนี่มาฝันสวดมนต์แล้วมาฝันว่า มือที่ว่า ปู ศรีสุโธเพิ่นมาเนาะ
ปูอีลือพวกนั้นน่ะ
ครับ
กับปูลือเพิ่นมาย่ำขึ้นเลยมาฝัน
จ้ะ
ฝันว่าได้แห่ เวสสันดรเข้าเมือง
ครับโอ้ฝันดี
ได้แห่เข้าเมืองบัดนี้
ครับ
ก็เลยมาฝันต่อเนื่องอีกว่า ไปบ้านเก่าบ้านเลขที่50พี่น้องเลยซื้อของเต็มบ้าน
ครับ
เจ้าของนี่เลยดีใจว่าเอื้อยเอื้อยข่อยมีปลาสะโดมาฝากเจ้าดิแต่ว่าปลาสะโดนั่นผัดแท้โตตัดหัวเอื้อยบ่พอใจหลายเอื้อยก็เลยว่า มึงเอามาเฮ็ดหยังมันผิดผัวกูสันเพิ่นว่ามันเลยโยนตึ๊บลงตาราง
ครับ ครับ
เลยหูเมียขึ้นมาห้วยเลขตัวนี้ยาเคยมาบอกตัวเลข058ว่าซั่น
ครับ
ก็เลยมาจุดธูปเสียงท้ายมือนั่นเพิ่นได้850
เลยเป็นเลขตัวเดียวกัน
แมนเลขตัวเดียวกัน
เป็น850กับ058ข้างนั่นจำได้
แมน
บัดมาจุดธูปบัดมาตรงใจเจ้าของ
จำได้ แมน
ที่ฝันที่ได้ที่ฝันได้ที่คิดว่างวดก้อนนะครับข้างก้อน
ที่ได้
ได้เป็น850นะครับ
แมน
ส่วนตัวเลข23เดี๋ยวจะแม่ครู่
อัน23นี่ ส่วนกับปูไปขอพรเพราะว่าเคยไปขอพรปูอยู่ไอ้นครพนมอยู่แล้วอยู่พระธาตุอยู่แล้ว
ครับ
ที่ว่าแม่คู่กับปูไปขอย่ำใดมันบ่เคยผิดพลาดจักเทือ
ครับ
ก็เลยไป นั่นไปก็เลย ไปนั่นลงรถเพิ่นก็มารับแล้วล่ะก็เลยขึ้นไปขอเพิ่นน่ะล่ะไปขอแล้วก็เลยไปตามที่เจ้าของเคยไปเนาะไปกับปูกับเสียงไทยเสียงซิมซี่คนละกระบอก
ครับ
ไปอธิษฐานคนละเทือ
ครับ
ปูนั่นเสียงก้อนของเพิ่นนั่นตกลงมานั่น
ครับ
23บาดนี้เที่ยอีกเที่ยที่สองเพิ่นตกลง12เพิ่นเลยว่าให้แม่กู้เสียงแม่จิ้วก็เลยนั่งอธิษฐานอยู่
ครับ
นั่งอธิษฐานแล้วเสียงมากก็เลยจิ้มที่น่ะตกมาเป็นเลขหา เลขหาบ่ได้ดิปูก็เลยวางสิมันหาตัวเดียวขออีกจักรอบแน่ก็เลยมาเขย่าเลข23เลยตกลงมาอีก
ครับ
ได้ตัวเดียวก็ปู ก็เลยได้ตัวเดียวแล้วแหละแล้วก็เลยลงมา ก็เลยมาซื้อลอตเตอรี่ไว้
ครับ
นั่นแหละที่ไปที่มาของ เลข2523เนี่ย
ครับ
กลับมาแล้วพอมาฝันดีฝันว่าได้ไปห่างร้านเพชร
ครับ
ได้ใส่เพชรได้ใส่แหวนเพชร
อื ม
ไปซื้อเลขกลับมาแล้วล่ะไปซื้อมาไว้แล้ว
ครับ ครับ
ได้ใส่ได้ว่าฝันว่าได้ใส่แหวนเพชรขึ้นที่สองมาฝันว่าได้ใส่แหวนทองอีก
ครับ ฝันดีโดยตลอดเนาะครับ
แมนฝันดีโดยตลอดที่กลับมาจากพระธาตุ
อืม
เสียใจแต่ว่าซื้อหน่อย
ครับเป็นอันว่าแม่ครู่เมื่อวานนี่ได้ถึง23ได้ถึง50
อัน50แม่ครู่บ่ได้ซื้อ
โอ้บ่ได้ซื้อนะครับ
แม่ครู่เป็นนักเอาเหล็กพอเฮาพุ่นเนาะ
โอ้ครับ
กับเหล็ก หาคันออกกัน523นี่แม่ครู่ก็สิได้หลายล้านอยู่
ครับ
<laughs> มันไปซื้อเลขสองตัวก็เลย บุญเจ้าของบ่ได้หลายเนาะก็ได้ซ้ำนั่นละ
ครับโอ้ในส่วนหาศูนย์นั้นแม่ครู่บ่ได้
บ่ได้
ได้สอง
ได้แตะเลขสามตัว
ครับได้เลขสามตัวนะครับ ก็เลยมาถามแม่ครู่นี่แหละว่า สำหรับได้ก็คือได้จำนวนหลายเติบรับ
ก็แสนอัพอยู่
แสนอัพเด้อพี่น้องครับบ่ธรรมดานะครับ
จ้าก็แสนอัพอยู่
นะครับ แสนอัพนะครับ
จ้า
วันนี้งวดนี้แม่ครู่ได้ฝันตองงวดแล้วไปจ้า
ฝันอยู่เมื่อคืนนี่แต่ว่ามันยังบ่ทันได้ตัดสินใจว่าสิชั่วพ่อที่สิได้โอเคบ่
ค่ะ
ให้ได้ไปหาปู่กับย่าอีกก่อนเพราะว่าปู่เพิ่นก็ออกคำสั่งมาแล้วเมื่อคืนนี่ว่าให้ปู่พาไปอีก
เพิ่นคำสั่งมาเมื่อคืนนี่คือเขามาในนิมิตฝันบ่ครับ
ไปนคร บ่เพิ่นลงมาประทับปู่
โอ้เป็นสั้นบ่ครับ
แม่นเพิ่นมาประทับปู่เพิ่นก็ว่า ให้ผ้า แม่ครู่นี่ล่ะไปเอาน้ำดอกไม้เก็บสีไปถวายพ่อเพิ่น อยู่พระธาตุ
อืม
ก็เลยสิได้ไปเพิ่นก็ว่าเริ่มแรกเพิ่นก็ว่าวันที่26นี่ลูก วันนี้เพิ่นได้เปลี่ยนว่าให้ไปวันที่28ให้น้ำดอกไม้เจ็ดสี วันที่26น่ะลูกติดงานเพิ่นว่าน่ะ เพิ่นว่าน่ะเพิ่นว่าสลัดติดงาน จะคำว่าติดงานเนาะ
แสดงว่าวันที่26วันที่28 26 28อันนี้สิบ่แม่น แนวทางของตัวเลขอยู่บ่ล่ะ
ก็
แม่ครู่ครับ
อาจสิเป็นไปได้
ครับ
แม่กู้ยังตัดคำว่าชั่วยังบ่ทันได้แต่ว่าอาจสิเป็นไปได้
ครับ
อาจสิต่องวดก็ได้ที่ตัดคำว่าชั่วนี่คืออยากไปหาพ่อเพิ่นก่อน
โอ้ครับ
จังสิยืนยันได้ว่า เป็นจังได
ครับ
ให้ได้ไปหาพ่อเพิ่นก็ได้แนะนำบ่ดอกไม้เจ็ดสีไปคารวะเพิ่นก่อน
ครับสรุปแล้วแม่ครู่จะไปวันที่ใดครับเนี่ย
ไปวันที่28
วันที่28นะครับก็จำได้วันที่26
จ้ะ
28เกิดว่าไป เสี่ยงเสี่ยมซี่อยู่พุ่นอีกได้26 28แม่ครู่สิคิดว่าจังใดบาดนี้
ก็สิคิดว่า เป็นแนวทางไห้เท่านั้นแล้ว
ครับ
ไห้ทางจังซี่นะก็สิฟันธงไปคือกันเลยนะ
เอาฟังเอาคักๆเด้อครับพี่น้องครับ
แม่ครู่สิฟันแทนเพราะว่างวดที่ผ่านมาปูนาคฟันขาดแล้ว
ครับ
ขาด
ครับ
งวดนี้แม่ครู่จะเป็นคนฟันแทน
แล้ว
ครับ
สิเป็นคนฟัน
แม่นบ่ค่ะ
งวดนี้ปูนาคเราบ่ฟันเราฟันคักแล้ว
แทน
ฟันคักแล้วเราฟันคักแต่ว่าผลสุดท้ายแม่ครู่ได้นะครับงวดนี้ได้แสนอัพพี่น้องครับ
แม่น
ครับสำหรับแนวทางตัวเลขซึ่ง เมื่อคืนนี่เป็นคล้ายๆกับมาประทับร่างปูแม่นบ่ครับ
แม่น
เพิ่นก็เลยบอกว่าตัวใดก็แม่นครับ
ปูสัทธานาคเพิ่นมาเมื่อคืน
ครับ ครับ
เพิ่นมาเพิ่นก็เลยมา บอกนี่ล่ะว่าให้พา ผู้ไป เอาดอกไม้เจ็ดสีนำไปถวายเพิ่นเด้อเพิ่นว่า ให้ไปวันที่26เพิ่น ติดงานด้วยล่ะเพิ่นว่าให้ไปวันที่28เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ไปวันที่28เป็นนั้นว่า26 28 จับไว้ถ้าพิจารณาเอาเองเด้อพี่น้อง FC ครับ แต่ว่าวันที่
แม่ครู่ก็จับเหรอแต่ว่าไม่ได้กล้าบอก
ครับ แต่ว่าที่แน่ๆกับวันที่28เนี่ยก็จะได้เดินทางไปอีหลีแมันบ่ครับแม่ครู่ครับ
ไปอีหลี
ค่อยไปติดตามอีกทีนึงนะครับ
แต่ว่าเฮาก็เป็นแนวทางใดคือกัน
ครับ
เป็นแนวทางใดคือกัน
จ้ะ
ซึ่งแม่ครู่เนี่ยก็จะเป็นผู้เสียมัน ในตัวเลขของปูเขาซะส่วนมากนะครับเนาะ
ที่แม่ครู่เสื้อเนี่ยเพราะว่าแม่ครู่นี่ไปเที่ยวใดคือบ่เคยผิดพลาดจักเทื่อ
ครับ
สีได้มาตลอด สีได้ตลอดที่ถ้าไปหัน
ครับ
แม่ครู่บ่เคยผิดพลาดจักเทื่อที่ไปหัน
ครับอนุญาตครับแม่ผู้
ค่ะ
ไปหมองใดค่ะ
ไป พระธาตุนี่แหละพระธาตุนครพนมนี่แหละ
ธาตุพนม
ธาตุพนม
วันที่ 28
ที่ไหว้พระธาตุนี่ไปแล้วสิบ่เคยผิดหวัง เพิ่นจะให้กลับมาทุกครั้ง
ครับ บัดนี้เพิ่นว่าให้เอาดอกไม้เจ็ดสีที่แม่ครู่
จ้ะเจ็ดสี
เจ็ดสีสิบ่แม่น726 728สบ่ละแม่ครู่
อันนั้นกะ
เอา ผมสิส่งตัวเลข
แม่กู้ก็ยังบ่ทันได้
ส่งตัวเลขนี่ให้แม่ครู่นะครับ ที่เขียนตามคำบอกเล่า
แม่นบ่จ้ะแม่ครู
นะครับ
แบบแม่นเนาะเอาไปพิจารณามึงซะก่อนว่าหอดมือนั่นจังว่ากันไหม
ครับ เอาพี่น้องครับเบิ่งเด้อครับ
นั่นไม่เห็นพ่อ 726 728 26 27กับ28
ดอกไม้เจ็ดสี
แม่นดอกไม้เกล็ดสี
วันที่26ว่าติดงาน
แม่น
ก็เลยจะให้ไปวันที่28 นะครับแนวทางตัวเลขก็อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ
แม่น
พี่น้องก็ ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่องวดนะครับคลิปต่อไปคือวันที่28เราก็ค่อยไปฟังอีกทีนึง นะครับว่าแม่คู่กับ ปูนาคนะจะได้แนวทางตัวเลขตัวใดนะครับ
กันตรงกันค่ะ
พี่น้องก็ค่อยติดตามนะครับเด้อถ้าเกิดตรงกันนี้ พี่น้องกับพี่จะน่าเองนะครับมักชอบสำหรับแม่คู่เราก็คงจะจัดหนักนะครับ26 27 28 726 728นะครับ เอาขอบคุณแม่คู่หลายๆเด้อครับเด้อที่ว่าให้แนวทางแล้วก็ เว่าเหตุการณ์สู่ฟังนะครับซึ่ง แม่คู่ก็เป็นผู้ใกล้ชิดเนาะได้เหตุการณ์ จากปูนาคเฮ้านะครับก็ นี่สำหรับแนวทางตัวเลขนะครับขอบคุณแม่คู่หลายๆครับแม่คู่ครับ
จ้าขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณค
ค่ะ ขอบคุณ
ะ
รับ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อที่มาติดตาม